นายสรัญยูมีทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ โดยมีนาวาเอกฤทธิชัยอิ่มใจหัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนกอรมนจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมในพิธีพันโทกิจธรรมวงศรีรองหัวหน้ากลุ่มงานกิจกรรมมวลชนกอรมนจังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงาน หลังจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมอัญเชิญถุงเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานวางบนพานหน้าพระฉายาลักษณ์นางพวงทองศรีวิไลผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่กล่าวว่าโครงการเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงดำเนินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริเพื่อเป็นที่ระลึกในวาระครบรอบ100 ปีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชให้เกษตรกรและราษฎรได้มีพืชสายพันธุ์ดีผลผลิตมีคุณภาพทนทานต่อโรคและแมลงสามารถนำไปเพาะปลูกไปกินเองลดรายจ่ายในครัวเรือนเป็นปัจจัยช่วยให้มีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตลอดจนเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์สำรองไว้ปลูกในรุ่นต่อไปซึ่งเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยให้ราษฎรสามารถพึ่งพาตนเองได้ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติต่างๆเช่นโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นเป็นต้น ในการนี้สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ซึ่งผลิตจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริให้แก่ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและได้มอบหมายให้กอรมนจังหวัดเชียงใหม่แจกจ่ายให้แก่เกษตรกรและราษฎรจำนวน 45 ชุดได้แก่เกษตรกรจำนวน 25 คนจาก 25 อำเภอและผู้แทนจากสถานศึกษา 20 โรงเรียนเข้ารับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ในครั้งนี้ ส่งวุฒิทับทองรายงาน นายสุทัย จักรนันท์ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษแถลงข่าวโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั้งระบบตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีผู้บริหารผู้จัดการธกส.ทุกสาขาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมงาน นายสุทัย จักรนันท์ผู้อำนวยการธกส.ศรีสะเกษเปิดเผยว่าทางธกส.ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั้งระบบซึ่งประกอบไปด้วยโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวซึ่งปัจจุบันจังหวัดศรีสะเกษจ่ายเงินสนับสนุนเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2563 จำนวน 224,410 ครัวเรือน วงเงินรวม 1,312,797,095 บาท โครงการสนับสนุนชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านราคาให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไม่ให้ประสบปัญหาการขาดทุนลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตข้าวตกต่ำปัจจุบันจังหวัดศรีสะเกษได้โอนเงินแล้วจำนวน 3 ครั้งจำนวนทั้งสิ้น 226,903 ครัวเรือนวงเงินรวม 2,855,986,580 บาท นอกจากนี้เกษตรกรจะได้รับค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกหลักประกันตันละ 1,500 บาท โดยคาดกันว่าเกษตรกรและสถาบันการเกษตรในจังหวัดศรีสะเกษจะนำข้าวเปลือกเข้าร่วมโครงการประมาณ 145,000 ตัน นอกจากนี้ทางธนาคารได้มีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจจากโรคไวรัสโควิด -19 เพื่อเป็นการจูงใจกับลูกค้าที่ยังคงมีศักยภาพและมีความสามารถในการชำระหนี้ได้ลดภาระหนี้และดอกเบี้ยเงินกู้หลังจากออกจากโครงการพักชำระหนี้ทั้งระบบ โดยธนาคารจะคืนดอกเบี้ยเงินกู้บางส่วนให้แก่ลูกค้าที่มีเงินต้นเป็นเงินหนี้คงเหลือณวันที่ 31 ตุลาคม 2563 และได้ชำระหนี้ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ถึง 31 มีนาคม 2564 บุญทันทุศรีวันรายงาน ชาวบ้านหมู่ที่ 17 ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี พากันแตกตื่นหลังพบต้นหมากสวยงามออกดอก มีรูปร่างคล้ายกับหัวพญานาค โดยเจ้าของบ้านเผยว่ามีคนถูกหวย 3 ตัวตรงๆ เมื่องวดที่แล้ว จากนั้นผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านเลขที่ 95 หมู่ที่ 17 ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี พบกับเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้านกำลังจะเอาแป้งมาโรยเพื่อขอเลขเด็ดที่เครือลูกหมากที่ซื้อมาใส่กระถาง ซึ่งตั้งไว้ข้างรั้วหน้าบ้านบริเวณบันไดทางขึ้นทางด้านป้าวิภาดาเหลืองดำรงอายุ 11 ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านกล่าวว่าตนได้ซื้อต้นหมากสวยงามมาจากตลาด 5 ต้นและใส่กระถางตั้งไว้หน้าบันไดทางขึ้นบ้านเมื่อหลายปีก่อน จนกระทั่งออกเครือออกลูกก็ยังไม่ทันเห็นด้วยซ้ำไปว่าต้นหมากที่ปลูกไว้ออกดอกมารู้อีกทีหนึ่งเพื่อนบ้านแวะมาเยี่ยมเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยเพื่อนบ้านบอกว่าต้นหมากออกลูกรูปคล้ายกับพญานาคและบอกให้ไปซื้อหวยถึงได้รู้และก็ซื้อตามเขาไปก็พอได้เงินบ้างนิดหน่อยโดยได้เสี่ยงโชคจากเลขที่บ้านและวันเดือนปีของปีนี้โดยวันนี้เพื่อนบ้านที่ทราบข่าวจึงขอมาดูและขอพูดสั้นๆว่าเห็นเลขหนึ่งตัวเดียวจะเอาไปผสมกับเลขที่บ้านหลังนี้ ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าที่บ้านเลขที่ 38 หมู่ที่ 6 บ้านตอกปลาไหลตำบลย่านรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีมีต้นกล้วยอยู่ชายคาหน้าบ้านซึ่งเจ้าของตัดทิ้งยืนต้นแห้งตายตกเครือออกหวีที่โคนต้น ชาวบ้านนำขันห้าดอกไม้ธูปเทียนมาขอเลขเด็ดจากเครือกล้วยและทางเจ้าของบ้านเป็นคุณยายสูงวัยอายุ 97 ปีโดยต่างพากันเอาเลขที่บ้านและเอาอายุคุณยาย 97 และเลขที่บ้าน 38 ไปซื้อเลขเด็ดเพื่อเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วย ชัชวาล สิริปินรายงาน พลตำรวจตรีนิธิธรจิตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2พร้อมกับคณะเดินทางเข้าตรวจสอบจุดตรวจถาวรบ้านหาดเล็กและหลักเขตที่ 73 ชายแดนบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดซึ่งอยู่ติดกับประเทศกัมพูชาและเป็นช่องทางด่านตรวจคนเข้าเมืองอีกช่องทางหนึ่งระหว่างประเทศที่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาจะใช้เป็นสถานที่รับตัวแรงงานกัมพูชาและทางผ่านเข้าออกที่ข้ามชายแดนเข้ามาทำงานในประเทศไทยที่ถูกต้องและถูกนำตัวมาส่งเพื่อกลับดันกับประเทศกัมพูชาได้ ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ประเทศไทยสั่งปิดชายแดนเพื่อประการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เมื่อประมาณ 9 เดือนที่ผ่านมานั้นก็มีแรงงานกัมพูชาถูกส่งตัวผลักดันกลับประเทศกัมพูชาทางช่องทางแห่งนี้หลายคน โดยหลังจากตรวจช่องทางธรรมชาติคณะของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดตราด พลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2กล่าวว่าการเดินทางมาตรวจสอบช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดในครั้งนี้เป็นการปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะดำเนินการป้องกันการลักลอบข้ามแดนของแรงงานผิดกฎหมายและเพื่อประการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเข้มงวด ซึ่งชายแดนไทยแห่งนี้มีช่องทางธรรมชาติที่เคยมีการลักลอบข้ามแดนของแรงงานผิดกฎหมายดังนั้นต่อจากนี้ไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ที่อยู่กับติดแนวชายแดนจะต้องเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทหารในการสอดส่องดูแลป้องกันการลักลอบข้ามชายแดนของแรงงานผิดกฎหมายอย่างเข้มงวดหากเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรรายใดมีส่วนรู้เห็นกับการลักลอบข้ามแดนก็จะถูกลงโทษสถานหนักทันที วิเชียร ม่วงศรีรายงาน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในการเปิดงานสมัชชาคนสตูลครั้งที่ 9 ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลโดยมีนายเอกรัฐหลีเซนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลและสสสตูลทั้งสองเขตรวมถึงพี่น้องชาวสตูลให้การต้อนรับโดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการกล่าวว่าการจัดสมัชชาคนสตูลในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมของคนสตูลโดยมีการรวมตัวของพี่น้องคนสตูลเพื่อร่วมกันหาทางออกและเพื่อเป็นการพัฒนาเมืองสตูลให้รุดหน้าก้าวไกลไปเพราะการพัฒนาเมืองนั้นจะต้องอาศัยพี่น้องประชาชนชาวสตูลเป็นตัวหลักในการกำหนดยุทธศาสตร์หรือแผนในการพัฒนาโดยตนเองนั้นได้มีการพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วว่าในปี 2565 นี้จะมีการอัดงบเพื่อทำการศึกษาผลกระทบและความเป็นไปได้ของโครงการสะพานสตูลเปอร์ลิสซึ่งเป็นโครงการที่คนสตูลรอมาอย่างยาวนานดังนั้นในปี 2565 จะมีการทำงบเพื่อการศึกษาและหากมีการสร้างสะพานจะทำให้เราสามารถเปิดเมืองได้ ทางด้านนายสมพงษ์หรีเคราะห์นายกสมาคมวัฒนพลเมืองซึ่งเป็นคนจังหวัดสตูลกล่าวว่าการพัฒนาจังหวัดสตูลนั้นควรจะให้คนสตูลมีส่วนร่วมหรือเข้าเป็นผู้ร่วมกำหนดทิศทางของจังหวัดสตูล และตลอดมาการพัฒนาเมืองจะมีหัวหน้าภาคส่วนต่างๆเป็นคนเข้ามาร่วมแต่ละภาคส่วนนั้นส่วนใหญ่จะเป็นหัวหน้าส่วนราชการซึ่งทำให้ไม่สามารถรู้ข้อมูลที่แท้จริงหรือเป็นการกำหนดทิศทางที่ไม่ตรงกับความต้องการและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทำให้การพัฒนาจังหวัดสตูลนั้นเป็นไปอย่างล่าช้าและไม่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชน ดังนั้นในวันนี้จึงเป็นวันที่ได้มีการรวมตัวของคนสตูลเพื่อร่วมกันพูดคุยหรือกำหนดทิศทางการพัฒนาสตูลให้ตรงจุดประสงค์ของคนสตูลโดยมีหัวข้อที่กำหนดไปว่าอีก10 ปีสตูลจะเป็นเช่นไรใน5ยุทธศาสตร์ก่อนที่จะมีการนำเสนอแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลต่อไป นิตยาแสงมณีรายงาน